สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านคะสำหรับในคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมาเชิญชวนเพื่อนๆนักลงทุนนะคะ มาปั้นพอร์ตให้เป็นสีเขียวตลอดกาลค่ะ หรือปั้นหุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะให้เป็นสีเขียวนะคะ ให้บวก 100% 1000% ได้ด้วย Mind set ค่ะ Mind set ก็คือมุมมองความคิด หรือทัศนคติทางจิตใจนั่นเองค่ะ ซึ่ง Mind set เนี่ยแหละค่ะจะขับเคลื่อนพฤติกรรมนะคะให้เราเนี่ยมุ่งไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ถ้าหากว่าเรามี Mind set หรือว่ามุมมองความคิดทัศนคติที่ดีในเชิงบวกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำมาใช้กับการลงทุนในหุ้นนั่นเองค่ะ นอกจากมี Mind set ที่ดีแล้วนะคะถ้าหากเรามีแรงบันดาลใจด้วยนะคะ ก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าแรงบันดาลใจเนี่ยก็คือพลังนะคะที่จะทำให้เกิดความคิดแล้วก็การกระทำซึ่งจะนำเราไปสู่ความสำเร็จนะคะ ซึ่งทั้ง Mind set และแรงบันดาลใจเนี่ยนะคะ มักจะมาคู่กันเลยนะคะ ลงทุนอย่างไรให้พอร์ตเขียว หรือให้หุ้นที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยเขียวตลอดกาลนะคะ หรือจะบวก 1000% ได้นะคะ ด้วย Mind set นั่นเองนะคะ Mind set ที่ดีก็คือต้องมีความรู้ที่ดี ต้องมีการวางแผนที่ดีนะคะ และจะต้องมีพลังค่ะ พลังความกล้าหาญนะคะ ที่จะนำมาขับเคลื่อนให้มุ่งไปสู่ความสำเร็จค่ะ แอดมินก็จะให้ความสำคัญนะคะกับการลงทุนในระยะยาวนะคะ หรือว่าทยอยซื้อทยอยสะสมนะคะ ออมวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันหน้านะคะ ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้สร้างมาได้ง่าย ๆนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยอดทนนะคะ รอให้เป็นนะคะ แล้ววันหนึ่งก็จะสำเร็จนะคะ เมื่อถึงวันที่เราไม่สามารถทำงานได้แล้วนะคะ ก็จะได้มีรายได้ตรงเนี้ยมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างไม่ขัดสนนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูกลไกนะคะที่ทำให้หุ้นเนี่ยขึ้นหรือลงได้นะคะ มีกลไกอะไรบ้างนะคะ กลไกที่ 1 ค่ะ ราคาหุ้นนั่นเองนะคะ เมื่อราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปสูงสุดเลยเนี่ยนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ เมื่อขึ้นไปสูงสุดแล้วเนี่ยก็จะต้องลงมานะคะ แล้วก็ลงชนิดที่ว่าลงลิฟต์เลยนะคะ ไม่ใช่ลงธรรมดาด้วยนะคะ ดังนั้นก็อย่าเผลอไปซื้อหุ้นที่อยู่บนดอยนะคะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงนะคะ โอกาสที่จะขาดทุนมีแน่นอนค่ะ ขึ้นได้ก็ลงได้ และลงได้ก็ขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะเห็นหุ้นหลาย ๆ ตัวนะคะที่อาจจะเป็นหุ้นขาดทุนหุ้น turnaround นะคะ หรือว่าหุ้นเน่าหุ้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่น่าขึ้นเลยนะคะ แต่ว่ากลับขึ้นได้ขึ้นดีขึ้นจนแบบน่าหมั่นไส้เนาะเพราะอะไรคะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันไปถึงจุดต่ำสุดแล้วไงคะ มันไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วนะคะ เรียกว่าราคาเนี่ยเป็นราคาที่นักลงทุนเนี่ยยอมรับผลราคาตรงนี้แล้วนะคะ ผู้ที่มีความกล้าหาญชาญชัย แล้วก็เป็นผู้ที่มองการไกลเนี่ยนะคะ ก็จะไปซื้อหุ้นพวกนี้เก็บเอาไว้รอวันฟื้นคืนชีพค่ะ กลไกข้อที่2ค่ะ ก็คือเรื่องของผลประกอบการนั่นเองนะคะ ถ้าผลประกอบการออกมาดีเนี่ยนะคะหุ้นตัวนั้นก็มักจะสดใสนะคะราคาก็อาจจะขึ้นนะคะ ส่วนผลประกอบการไม่ดีเนี่ยนะคะ หุ้นเนี่ยก็อาจจะรูดลงมาได้นะคะ นี่เป็นกลไกที่2นะคะ ส่วนกลไกที่3นะคะ ก็เป็นเรื่องของ เงินปันผลนะคะ เงินปันผลก็มีส่วนนะคะที่จะทำให้ผลักดันราคาหุ้นเนี่ยให้ขึ้นหรือว่าลงได้นะคะ และกลไกที่4นะคะ ก็คือเรื่องของสภาวะตลาดนะคะ ตลาดหุ้นเนี่ยก็จะมีความเซนซิทีฟมากๆนะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรนะคะ ข่าวร้ายข่าวดีนะคะ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ตลาดเป็นขาขึ้นได้ เป็นขาลงได้นะคะ ถ้าหากว่ามีกลไกเหล่านี้นะคะ มาขับเคลื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด โรคร้าย โควิดนะคะ ระเบิดสงครามนะคะ หรือว่าการเมือง ภาวะเงินเฟ้อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ย เป็นขาขึ้นหรือขาลงได้นะคะ ด้วยกลไกภายนอกสภาวะเช่นนี้นะคะ เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เราก็อาศัย Mind set เนี่ยนะคะ มาจับจังหวะการลงทุนนะคะ เก็บหุ้นเข้าพอร์ตเอาไว้นะคะ เพื่อสร้างพอร์ตให้โตเป็น 1000% นะคะ ให้พอร์ตเป็นสีเขียวตลอดกาลเลยค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ